ทุกคนรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะว่าเป็นผลไม้อะไร หรือผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเป็นผลไม้ชนิดนี้ เอ้าทุกคน ผมเจอแล้ว นู่น เจอไหม นู่นอยู่ข้างหลังนู่นเจอไหม ข้างห้องน้ำนู่น เชื่อผมก็ให้ขึ้นไปตรวจค้นบนบ้านได้เลยครับท่าน
แน่นอน เราขึ้นไปแน่
ครับ ครับเชิญ
พ่อแม่เจ้า
ท่านก็ไปหาที่บ้านผมแล้วท่านก็ไม่เจอ นี่ผมก็เป็นที่ที่สองที่จะให้ท่านมาค้นนะ
อันนี้มันที่นอนใครนอน
ที่นอนของพ่อกับแม่ผมครับ
ข้าก็รักนางเหมือนลูก ภรรยาข้ามีลูกไม่ได้เราจะต้องหาทาง
เดี๋ยวผมจะไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับ เมื่อวานเนี่ย แหวนที่อยู่ที่บ้านผมนะ ที่คนเมืองลับแลเนี่ยเคยได้ให้กับพี่แฝดมา เมื่อวานเนี่ยมันเปล่งประกายออกมานะ และท่านผู้นำก็ออกมา หาพวกผมที่บ้านนะ แต่ ออกมาแบบกระทันหันเลยไม่ได้ ตั้งตัวอะไรเลยนะ พวกผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ก็คือเขาเนี่ยคิดว่าผมจะซ่อนลูกสาวเขาไว้ที่ บ้านผมไว้หรือเปล่านะทุกคน เขาก็เลยออกมา หานะ แต่ผมก็บอกว่า ลูกสาวของท่านเนี่ยไม่ได้อยู่กับผมจริงๆ ถ้าอยู่เนี่ยผมก็ให้ท่านคืนไปแล้ว เขาก็เลยค้นหาบ้านผมนะว่ามี หรือเปล่าลูกสาวเขา เขาก็ค้นจนทั่วก็ไม่มีนะ ก็ผมก็บอกเขาไปว่าถ้าท่านยังไม่มั่นใจ หรือไม่เชื่อในตัวผมเนี่ย ผมก็จะให้ท่านมาค้นกับ ที่ไร่พ่อผมอีกนะ เขาก็คิดว่า จะมีที่หลบซ่อนให้นางจำปาอยู่อีก ผมก็เลยบอกเขาว่าที่ไร่ผมที่พ่อแม่ผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านก็ขึ้นมาเลยนะทุกคน ผมบอกท่านแบบนี้ไปเลย ตอนนี้ผมก็รอท่านมานะ ผมก็บอกกับท่านไปแล้วว่าท่านจะมาตอนไหนก็ได้ ผมจะรออยู่ที่ไร่วันนี้ นะ ผมก็บอกกับท่านไปแบบนั้นแบบลูกผู้ชายเลย ผมจะให้ท่านเนี่ยมาค้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ละ ป่ะทุกคนก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะทำการรอ ท่าน ผู้นำเมืองลับแลนะ ก็จะให้พวกพี่ๆชมบรรยากาศรอบๆไร่ตอนนี้ ผมวันเนี้ยผมก็จะขึ้นมาช่วยพ่อแม่ผมทำงานที่ไร่อยู่พอดีเลยนะ ก็ ฝากกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะ ไปทุกคน มาทุกคนก็ นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูผลไม้ที่ไร่นะ ตอนนี้ก็ออกผลค่อนข้างที่จะเยอะนะ เนี่ยมะม่วงเนี่ย เต็มต้นเลยนะทุกคน มะพร้าวก็กำลังดกเลยนะช่วงนี้ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะทุกคน ตอนนี้มะพร้าวที่ไร่พ่อผมเนี่ย มีทางคาเฟ่เนี่ยมาขอซื้อนะ เพราะว่าจะทำกะ พอจะเอาเนื้อมันเนี่ยไปทำเค้กนะทุกคน <coughs> ตอนนี้ก็ต้องคอย ให้ลูกมันเนี่ยออกผลไวๆนะ เพราะว่าตอนนี้ทางคาเฟ่ต้องการมะพร้าว มาก นี่ก็ ก็ต้องคอยรดน้ำอยู่ประจำนะ มะม่วงนะทุกคนนี่ ลูกกำลัง แก่เลยนะ เจอไหม ก็อย่าง ผมจะให้ดู ที่ผมรอกินมา ตลอดนะ แต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้กินเลย นี่ทุเรียนนะทุกคน และมีอีกอย่างหนึ่ง แต่ผมให้ดูนะ นี่ทุกคน ผมรอกินมา นานมาก แต่ก็ยัง ไม่สุกเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ปีนี้จะได้กินหรือเปล่า แต่มันก็เริ่มเหลืองๆแล้วนะทุกคนเจอไหมนี่ คือธรรมชาตินะทุกคนนี่ไม่ได้ใช้พวกปุ๋ยพวกสารเคมีเลยนะ ปล่อยให้มันขึ้น ตามธรรมชาติของมันล้วนๆเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็มันก็มีนะที่ร่วงลงมา ช่วงที่ฝนตกหนักๆ ทำให้ผลผลิตมัน ร่วง ตกลงมากองที่พื้นเนี่ยนะทุกคน มันลูกเนี่ยมันออกดอกมาปีที่แล้วมันก็ออกนะ แต่ ร่วงไปหมดเลยทุกคน นี่วันนี้ผมก็จะมาช่วยพ่อแม่ผมทำงานที่ไร่ก็คือนี่นะทุกคน เอาพิมเสนพวกเนี้ย ยัดใส่ ลงกระสอบนะ นี่ก็ตากแห้งอยู่นะทุกคน ก็ไอจุดตรงเนี้ยมันยังไม่ค่อยแห้งนะ นี่ที่มากองอยู่ข้างบนเนี่ย คือ แห้งเสร็จสมบูรณ์แล้วรอ รอยัดใส่กระสอบนะทุกคนฟังเสียงนะ เนี่ย แมวก็วิ่งเข้ามานะ ก็ ไม่ให้มันมายุ่งนะทุกคน มันก็ชอบมา หาชอบมายุ่งนะช่วงที่เราขึ้นมาเนี่ย นี่ทุกคนกล้วยนี่ก็เป็นผลผลิตจากไร่หมดเลยนะ กล้วยหอมทองนะทุกคนนี่ คือ ปลูกแบบธรรมชาติไม่ต้องใช้สารเคมีช่วยเลยนะ กันไว้นะกันพวกไก่ขึ้นมาจิกกิน ไปทุกคนงั้นเดี๋ยวก็ คงต้องรอให้ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ยมาก่อนนะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบตอนนี้ก็ให้พวกพี่ๆไปชมบรรยากาศ ก่อนนะทุกคนเคย ที่ ไร่ผมนะมีผลไม้ชนิดนี้ด้วยเพราะว่า เป็นผลไม้ที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนจะผมไปให้ดูนะ เพราะว่าผม เคยกินอยู่รอบเดียวแล้วผมก็ติดใจเหมือนกันนะ มันมีผลไม้ชนิดเนี่ยมันมีอยู่สองสีนะ พันธุ์มันมีสีม่วงกับสีเหลืองทุกคนก็คงเดาออกนะว่ามันเป็น ผลไม้อะไร ตอนนี้ก็ ไร่เนี่ยกำลังเพาะพันธุ์ทุเรียนไว้ปลูกต้นทุเรียนไว้เยอะนะ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะทุกคน จะผมให้ดูนะ มีอยู่สองต้นเองผลไม้ชิ้นนี้ แต่อีกต้นหนึ่ง ยังเล็กเกินไปที่ยังจะทำให้ออกผลได้ ทุกคนก็ พอจะรู้จักใช่ไหม นี่ทุกคน อยู่นี่เลยนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ทุกคน เป็นผลไม้ที่ ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะเนี่ย ทุกคนรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะว่าเป็นผลไม้อะไร หรือผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเป็นผลไม้ชนิดนี้ แต่ผมก็ถามคนอื่นๆเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอต้นมันเหมือน กัน ผมเคยได้แต่กินตอนที่เขาซื้อไม้กินนะ ก็ร่วงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะทุกคน ไม่ติดเนี่ยร่วงลง ตกจากพื้นนะใช่ไหมนะ นี่ผมไม่ได้เด็ดนะมันร่วงลงมานะ น่าจะใช่นะทุกคน ฝาดฝาดผม ไปทุกคนเดี๋ยวก็ รอท่านผู้นำออกเนี่ยผมรอเนี่ยถ้าไอ้ ไอ้ลูกเนี่ยมันสุกเมื่อไหร่ผมจะลองมากินดูดิว่า ใช่หรือเปล่านะเนี่ย ใช่ไหมทุกคน เนี่ย ไอ้ลูกเนี่ย ลูกใหญ่เลยนะ บางลูกก็ติดบางลูกก็ไม่ติดนะทุกคน ไม่ได้มีแค่พวงเดียวนะทุกคนยังมีข้างหน้านี่ สองสามพวงนะ นี่ใช่ไหม นี่พวงหนึ่งนี่สองพวงนะ ไปทุกคนเดี๋ยว รอท่านผู้นำออกมาดีกว่าเราค่อย คุยกับท่านผู้นำ นะไป ทุกคนตอนนี้ผม ก็มานั่งพักกันนะกับ น้องแมวอยู่ตัวหนึ่งนะก็ขึ้นมา หาผมเลยนะผมขึ้นมานั่งเนี่ย ก็ ค่อนข้างวันนี้ลมค่อนข้างที่จะ แรงเลยนะทุกคนเจอไหม พัดแรงมาก จะมีพายุเข้าหรือเปล่าทุกคน ลมแรงมากเลย ก็เดี๋ยวผมจะขอ รอท่านผู้นำเมืองลับแล ก่อนนะถ้าเขามาก็มาถ้าเขาไม่มาก็ ไม่มา เราก็จะกลับบ้าน ถ้าเขาไม่มานะ แต่ก่อนจะกลับบ้านผมต้องทำ ไอ้ พิมพ์เสนนี้ให้เสร็จก่อนนะ เนี่ยน้องแมวก็ นวลเนียนวลเนียอยู่กับผมนะทุกคน ผมก็พยายามไล่มันออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหาผมต่อนะ ก็ ขอให้วันนี้ท่านเข้าใจผมด้วยนะว่า ผมเนี่ย ไม่ได้เอาลูกสาวของท่านไปจริงๆนะ ก็อยากให้ท่านเข้าใจจุดตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าท่านจะใช้อารมณ์คุยกับผมอย่างเดียวนะ ผมคุยกับท่านเนี่ยผมใช้เหตุผลนะ ก็เมื่อวันนู้นน่ะที่ ผมไปหาตัวแม่นางจำปาแล้วจู่ๆท่านผู้นำก็ออกมาเนี่ยมาคุยกับผม เหมือนเขาคิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องนี้ทั้งหมด ทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวอะไรกับพวกนี้มาก่อนนะ ไปทุกคนเดี๋ยวขอรอท่านผู้นำอีกสักพักหนึ่ง ถ้าท่านไม่มาผมก็จะปิดคลิป และช่วยพ่อผมทำงาน ถ้ามาผมก็จะอัปเดตให้พวกพี่ๆทุกคนได้ รับชมกันนะ ไป อ่าทุกคน ก็ ผม ก็รอท่านมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ผมก็คิดว่าท่านคงจะไม่มานะ ผมก็คิดว่า ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ย คงจะ เร่งไปตามหาตัวแม่นางจำปานะ ก็ผมได้ไปฟังมาจาก ท่านชีปะขาวว่าให้ผมเนี่ยลองไม่ต้องตามหาดูเผื่อนางก็จะกลับมาเองนะ แต่ท่านไม่ได้บอกผมนะว่านางเนี่ย นางจำปาอยู่ที่ไหนนะทุกคน ไปทุกคนงั้นเดี๋ยวก็จะขอ คนได้ยินไหม คน ขอตัวปิดคลิปสักครู่ก็กลับไปยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เอ้าทุกคน ผมเจอแล้ว นู่น เจอไหม นู่นอยู่ข้างหลังนู่นเจอไหม ข้างห้องน้ำนู่น มันซูมไม่ได้นะทุกคนเห็นไหม ถ้าผมซูมได้ผมซูมไปแล้วนะ อืม อืม ไปเดี๋ยวไปหาท่านก่อนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะไปทุกคน ท่านครับสวัสดีครับท่าน
เจ้าไม่ต้องพูดมากลูกสาวข้าอยู่นี่ไหม
คือ ผมบอกกับท่านไปแล้วนะว่า ผมไม่ได้เอาลูกสาวท่านไปไหนแต่ถ้าท่านไม่เชื่อผมก็ให้ขึ้นไปตรวจค้นบนบ้านได้เลยครับท่าน
แน่นอน ผมขึ้นไปแน่
ครับ ครับเชิญ
ข้าไม่อยากให้องครักษ์แม่เจ้าอยู่ไหม
พ่อแม่ผมกำลังทำงานอยู่ครับท่าน ทุกคนนี่นะผมก็ ท่านไม่อยากจะรีรอนะท่านก็ขอ ไปค้นเลยผมก็บอกว่าตามสบายเลยครับท่าน เพราะว่าผมไม่ได้มีความ อะไรปิดบังกับพวกท่านอยู่แล้วนะผมพูดทุกอย่างออกไปหมดละ
ขอขึ้นมาดูนะ จำปา อยู่นี่ไหม
ท่านก็ไปหาที่บ้านผมแล้วท่านก็ไม่เจอนี่ผมก็เป็นที่ที่สองที่จะให้ท่านมาค้นนะ
ตรงนี้มันที่นอนใครนอน
ที่นอนของพ่อกับแม่ผมครับ ท่านหาดูตามสบายเลยครับ เจอไหมครับท่าน
จำปาลูกพ่อไหน นี่อะไร
นี่มัน ภาชนะที่เก็บของเก็บอาหารไว้ครับ
จำปา
ไปดูรอบๆบ้านได้นะครับท่านผู้นำถ้าท่านผู้นำยังไม่เชื่อหรืออยากจะหา เพิ่มเติม ผมบอกท่านไปหมดทุกอย่างนะว่าผมเนี่ยก็กำลังตามหาตัวแม่นางจำปาแต่ก็หายังไม่เจอนะครับ ผมก็พยายามช่วย นางจำปาเต็มที่
ก่อนข้าจะมาที่บ้านเจ้าข้าไปทุกที่ บ้านต้นไม้มันงั้นแล้วไม่มีอะไร ข้าจึงมาที่นี่ต่อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าข้าไม่ไว้ใจเจ้า
ทุกคนผมก็ให้ดูบรรยากาศนะ
แค่อยากดูเพื่อความสบายใจของข้า
ผมก็ให้ท่านเนี่ยดูทุกอย่างทุกซอกทุกมุมที่ ไล่พ่อผมนะ คือที่ผมบอกไว้นะทุกคนว่าถ้าแม่นางจำปาอยู่กับผมเนี่ยผมก็ให้ ตัวกลับไปอยู่กับ พ่อของนางแล้วนะ
แบบนี้ ข้าคงไม่สบายใจ ลูกข้าไม่อยู่กับเจ้าลูกข้าไปอยู่กับใคร
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็พยายามหา ช่วยหาเต็มที่แล้วครับ
ถึงนางจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้า ข้าก็รักนางเหมือนลูก ภรรยาข้ามีลูกไม่ได้เราจะต้องหาทาง
เดี๋ยวผมจะไปหาอีกที่หนึ่งครับที่แม่นางจำปาเคยไป ที่ป่าดิบชื้นแห่งหนึ่งครับท่าน
ที่ไหนหรือ
ที่เกือบชายแดนไทยพม่าครับ ท่านไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ
ข้าคงนอนไม่หลับ ตราบใดที่ลูกสาวข้ายังไม่กลับมาหาข้า
ผมก็ พยายามช่วยนาง ช่วยหานางจำปาเต็มที่แล้วครับท่าน
เจ้าไม่ใช่ข้าเจ้าไม่รู้หรอก ความรู้สึกเป็นยังไง
ผมเข้าใจครับความรู้สึกของคนเป็นพ่อว่าการที่ ลูกสาวตัวเองหายตัวออกไปแบบนี้ ไม่มีใครไม่เป็นห่วงหรอกครับท่านผู้นำ ผมเข้าใจครับ แม้กระทั่งผมเองตอนนี้ก็ เสียใจไม่แพ้ท่านครับ ที่ต้อง เสียนางจำปาไป
อืม ไม่รู้ว่าป่านนี้แกนางเป็นไงบ้าง อยู่ป่าคนเดียว เป็นตายไร้ดีค่ายังไงเขาไม่รู้
ครับ
ชายคิด
ผมก็ พยายามช่วย
จะต้องช่วยลูกข้าให้ได้
ครับ ผมจะช่วยให้ได้ครับ
ข้าพยายามใช้สร้อยของข้าตามหานางทั่วแล้วแต่นาง เหมือนพยายามให้ข้ามองไม่เห็น
ไม่เป็นไรครับท่านเดี๋ยวผมก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม หวังว่าเจ้าทำได้ชายกิจ
ครับ ผมจะพยายามทำให้ได้ครับ
ข้าใช้องครักษ์ของข้า ปูพรมหาให้ทั่วป่า นางอาจจะอยู่ไม่ไกลจากนี้ก็ได้
ครับ
ข้าไปแล้ว
ครับท่าน ขอบคุณท่านมากๆครับที่มาตามคำที่ท่านบอก ให้ผมไปส่งไหมครับ ไปทุกคน ท่านผู้นำก็ ไปแล้วนะ ก็ไม่สนใจอะไรใครเลยนะ ไปก็ไปเลยให้บอกผมถามว่าให้ผมไปส่งไหมก็ไม่ตอบผมนะ ก็คิดว่าท่านคงจะ โมโหน่าดูนะ ใช่ไหมไปแล้วนะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคน ก็ เดี๋ยว อธิบายให้พวกพี่ๆทุกคนเข้าใจและรับทราบไปพร้อมๆกันนะว่า เกิดเป็นมายังไง ไปทุกคน ก็ทุกคนครับ ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ยก็ มานะ แต่ก็ ผมบอกไปว่า แม่นางจำปาไม่ได้อยู่กับผมจริงๆ ท่านก็ บอกกับผมหลายๆอย่างนะว่า ท่านก็ไว้ใจผมนะ แต่เขาแค่ไม่สบายใจที่ลูกสาวของท่านเนี่ย หายตัวไปนะ ก็ทุกคนก็ได้ยินแบบที่ท่านพูดนะว่า ท่านเนี่ย ให้องครักษ์ตรวจดูพื้นที่ปูพรมไปหาบริเวณป่าแล้วนะ แต่ก็ ไม่เจอตัวเหมือนกัน เขาใช้ สร้อยของเขาเนี่ย พยายามหานางแล้วนะ แต่นางก็เหมือนว่าจะไม่ให้ ท่านผู้นำเนี่ยเห็นนะ ก็ เรื่องมันบานปลายไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ ผมก็เครียดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เครียดที่ต้อง ตามหาตัวนางจำปาเนี่ย ทั้งที่ นางไม่น่าทำแบบนี้ด้วยซ้ำ ผมก็ไม่รู้ว่านางคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นที่ทำลงไปแบบนี้ ไปทุกคนก็ งั้นเดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ จะขอช่วยงานพ่อกับแม่ที่ไร่ก่อนนะ ไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ